ชีวิตมันต้องฟาร์ม ชีวิตมันต้องเวล ขนาดกัปตันยังมาเวล นายเป็นใครทำไมไม่เวลวะ
สวัสดีครับผมช่อง tenThousandHours และ Super Robot Wars สามสิบ ครับ วันนี้ลง ดี แอล ซี The Man They Call Seven นะครับ ไปครับลุยกัน และแล้วอุลตร้าแมนลำแสงขนาดยักษ์ก็ได้ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง และหลังจากมาหลายทศวรรษเขาก็กลับมาอีกครั้ง ผมก็ได้สวมชุดสูทแล้วก็ผ้าคลุมของอุลตร้าแมนเพื่อปกป้องโลกนี้จากเหล่าเอเลี่ยน โอ้ my god มันสุดยอดมากเลย จริงเหรอ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเล่าเรื่องนี้มากี่ครั้งแล้วนะ ตามที่ฉันเคยบอกไว้แหละ ฉันช็อกมากเลยนะที่นายฟังมาได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นพันๆรอบ อย่าลอกเล่นสิ ถ้านายรักในโชว์ของโทคุซัตสึนายซื้อ box set และนายก็สามารถดูมันที่ไหนก็ได้เมื่อนายต้องการ ถูกไหม ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดจากจุดไหนก่อนดี ใช่ แต่ชินจิโร่เขาไม่ใช่โทรทัศน์นะ นายไม่ควรไปรบกวนเขาแบบนี้ <laughs> ผมเอ่อโอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ที่ผมอยากรู้ก็คือทำไมคุณถึงเป็นผู้ถูกเลือกให้มาเป็นอุลตร้าแมนครับ โอ้โอ้เอาเรื่องนี้เลย เออเอาจริงๆผมก็ยังไม่ได้มั่นใจนะครับว่าทำไมถึงเป็นผม ว้าวนั่นมันปัญหาของคุณแล้ว คุณพลาดส่วนที่สำคัญที่สุดเลย ใช่ที่สุดมันจะสุดยอดมากเมื่อฮีโร่ได้รู้ความลับสักอย่างสองอย่างในอดีตของเขา พ่อของฉันชินฮายาตะรวมร่างกับอุลตร้าแมนเมื่อเขามาที่โลก และหลังจากที่อุลตร้าแมนไป พ่อได้ส่งต่อบางอย่างของอุลตร้าแมนแฟกเตอร์หรือบางสิ่งมาที่ฉัน แต่ฉันไม่สามารถบอกพวกเขาได้ พวกเขาน่าจะตกใจแน่ๆ และอีกอย่าง นอกจากนี้ที่นี่เป็นโลกอื่น ซึ่งฉันคงไม่สามารถเล่าทุกอย่างที่เป็นความลับให้ฟังได้ ช่วงถามตอบหมดลงแล้ว ชินจิโร่คงต้องไปทำงานแล้วล่ะ ทำงานเหรอ มีงานมากมายที่ต้องทำใน เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ นะ ในช่วงที่เราไม่ได้ต่อสู้นะ เธอรู้ไหมครับไม่มีปัญหา ผมแข็งแรงมากนะ แน่นอนที่สุด เพราะนายคืออุลตร้าแมน ก็คุยไปสักพักนะครับ ทางคอมเบลเลอร์วีกับทีมกระต่ายเนี่ยก็มาพูดว่าเออแถวๆนี้เนี่ยแถวๆที่ยานเดสเตเจอร์อยู่เนี่ยก็ยังมีสัญญาณ ดี บี ดี ปรากฏอยู่นะ โอเค นี่ก็เป็นงานที่เราต้องออกไปสำรวจแล้วล่ะ เป็นงานของเรานะฮีโร่กับ monster เนี่ยมันโคตรคลาสสิกเลย นั่นมันเป็นเบรกเลยอิซุรุ งานนี้เป็นงานของ Dream Team ระหว่างกริดแมนกับอุลตร้าแมน นายหมายถึงพวกเราเหรอครับ ชายที่ถูกเรียกว่าเซเว่น โอเค เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ แบ่งสายตรวจกัน แต่ว่าใช่ นายไม่คิดหรือว่าเราคือคู่ที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องนี้ <laughs> ใช่ไหมถึงในทุกๆทีมเนี่ยก็จะมีบางคนที่สามารถปกป้องตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้หุ่นยนต์ โอ้ใช่แล้วผมว่านั่นก็เป็นคุณแหละ ชินจิโร่ ผมเหรอ ผมไม่ใช่นักสู้นะ ผมอาจจะแข็งแกร่งกว่านักเรียนมัธยมปลาย แต่ว่านั่นมันลดเสียงนายลง เรากำลังลาดตระเวนจำไม่ได้เหรอ เรียบร้อย <laughs> monster ใจเย็นไว้ยูตะ นั่นมันแค่เจ้าอาวุธชีวภาพที่เอเลี่ยนมันพามาที่โลกของฉัน แต่มันก็ยังเป็น monster นะ ทำอะไรสักอย่างสิชินจิโร่ นายจะให้ฉันทำอะไรอ่ะ ดูเจ้าพวกนั้นสิ ก็เปลี่ยนเป็นอุลตร้าแมนยังไงล่ะ ฉันเปลี่ยนเป็นอุลตร้าแมนไม่ได้ ฉันต้องมีชุดสูทแล้วก็มันอยู่บนเดสเตรเจอร์นะ <laughs> ทำไมนายไม่เปลี่ยนเป็นกริดแมนล่ะยูตะ แต่ละคนก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเปลี่ยนร่างกันยังไงนะครับ อันนี้ก็นึกว่ายูตะเปลี่ยนเอาง่ายๆยูตะก็นึกว่าชินจิโร่ก็เปลี่ยนง่ายๆไม่ใช่นะ สรุปชินจิโร่ต้องใช้ชุดสูทนะครับ ส่วนยูตะนี่หนักเลยต้องมีจังนะครับในคอมพิวเตอร์ ไม่งั้นต้องเอาอุซุมิมาช่วยปั่นให้อีก ฉันต้องมีจังนะเออฉันหมายถึงฉันเป็นแค่ผู้ประสานงานกับกริดแมนเท่านั้นเอง <laughs> มันเข้ามาแล้ว เอาว่านั่น ยาดา มาพร้อมดาบสมุไรซะด้วย คราวนี้นายได้อะไรมาบ้างล่ะ เจ้าหนูมุโรบุชิ ผมรู้สึกได้ว่าคุณอยู่ที่โลกนี้แล้วชุดอุลตร้าแมนไปไหนล่ะ อ่า มันถ้านายสู้ไม่ได้ นายก็ไร้ประโยชน์ไปหาที่ซ่อนซะ ครับผม เพื่อนของนายเหรอชินจิโร่ ผมก็ไม่กล้าพูดแบบนั้นได้เต็มปากครับ แต่เขาอยู่ฝั่งเดียวกับเราใช่ไหม เอ่อ ก็เราๆนั่นแหละครับ อย่าเสียเวลา ฉันไม่สามารถปกป้องพวกนายพร้อมกับสู้ไปได้หรอกนะ โอเค ขอบคุณครับ Alright เจ้าความวุ่นวายนี้มันมาที่โลกนี้ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นงานของฉันที่จะชำระล้างมัน ถ้าจะสวดภาวนาก็ทำเลย เจ้าพวกลูกกระจอกเอเลี่ยน ฉันไม่มีที่ให้แกอยู่ในโลกนี้ Victory Condition ก็ Defeat All Enemy นะครับ เค เซเว่น Suit นะครับผู้ใส่ก็คือ เซเว่น นะครับ จริงๆ โมโรโบชินะ แต่ในนี้เขียนว่า เซเว่น ไซส์ หนึ่ง เอส นะครับ ไซส์มนุษย์เลย Move ห้า ช่อง โอ้โห เลือดน้อยเกราะบาง มีมีความพลิ้วอยู่นะครับ ที่พอจะเอาให้เราหลุดรอดไปได้อ๋อ full name ข้างล่างนะครับ เขียนว่าอุลตร้าแมนสูทเหมือนกัน แต่เป็นเวอร์ชันเซเว่นนะครับ เวอร์ชันเจ็ด ก็เลยเรียกเซเว่นนะครับ โอเค get มี สามท่านะครับตอนนี้ เซเว่นสูท สเปเซียมซอสพวกแกทำให้ผู้คนรู้สึกว่าโลกของพวกเราเนี่ยกำลังคืบคลานไปสู่สัตว์ร้ายที่ไม่รู้จักที่มีแต่ความพินาศ ฉันจะลบพวกแกออกไปเอง
なるほど。どうやら非常事態らしい。死ね。
Seven Suit Knife
なるほど。どうやら非常事態らしい。そこか。
โอ้โหไอสลักเกอร์สามอัน Seven Suit Specium Sword Slash
損傷は小さくはない。だが、まだだ。とどまったのは致命的な判断ミスだ。全力で行かせてもらう。逃がさん。取った。慈悲を請う時間も与える。
โอเคผ่านไปสาม turn นะครับ มีคนมาช่วยเซเว่นแล้วครับ ตัวบางขนาดนั้นไม่ไหวฮะ นั่นไม่น่าจะใช่การยิง cover ให้เราแน่ โอ้โห ของจริงมา เจ้าหุ่นพวกนั้นที่มันคอยไล่ตามเรา ตอนที่เรามาถึงที่นี่เป็นครั้งแรกนี่ โอ้โห อย่า <laughs> อุตส่าห์มาอยู่สุดมุมก็ยังยิงโดน อยู่ถึงนี่ก็ยังจะยิงโดนอีก ช่างป่าเถื่อนและโง่เขลา พวกมันค้นหาอย่างยากลำบาก และตอนนี้แหละ พวกมันจะได้รู้ว่าคนที่พวกมันเจอเนี่ย คือหนทางที่ยากกว่า ครั้งนี้คือการช่วยยิง cover แล้ว ดูออกซะด้วยแหมทุก unit ปกป้องผู้พลัดถิ่น คุณเป็นไรไหมครับ คุณโมโรโบชิก็สายตานายบอกนายว่าไงล่ะ <laughs> บ้าเอ้ย เป็นคำตอบที่เย็นชามาก เย็นเยือกเลยล่ะ ชินจิโร่ก็แค่เป็นห่วง นายไม่รู้หรือไง พวกเรากำลังไปช่วยเหลือคุณ เจ้าพวกนี้เป็นศัตรูของ เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ ครับ เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ เหรอ นั่นคือชื่อของกองกำลังที่นายสังกัดอยู่ใช่ไหม ก็ได้ เจ้าหนู ฉันมีคำถามมากมายที่จะถามแก แต่ก่อนอื่นเจ้าสิ่งนี้มาเป็นอันดับแรกครับผม แต่ฉันอยากเคลียร์บางอย่างให้รู้เรื่องก่อน นายคงจะไม่โง่พอที่จะไม่สวมชุดสูทนั่นอีก เข้าใจใช่ไหมครับ โอเค defeat all enemy นะครับ เป็นสีฟ้าละ เป็น last ละ last victory condition ละ บ้าเอ้ยฉันคิดว่าคุณโมโรโบชิอารมณ์เสียจากอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ นี่ฉันกำลังกลัวเหรอ นั่นคุณโมโรโบชินะ เขาไม่เคยอารมณ์เสียด้วยเหรอ มันจบลงแล้ว คุณโมโรโบชิ หรือว่าแค่โมโรโบชิเฉยๆคะ ถ้านั่นเป็นสิ่งที่คุณต้องการ ได้ทั้งนั้นแหละ ฟังดูเหมือนเธอจะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับฉันจากเขามาบ้างแล้วสินะ แต่ฉันอาจจะต้องตรวจสอบหน่อยว่ามีความลับของพวกเรามากมายแค่ไหนที่เขาบอกคุณไปแล้ว <laughs> เอ่อ กัปตันผมอยากเจอคุณแล้วก็พูดคุยถึงสถานการณ์หน่อย เข้าใจแล้วค่ะ พวกเราได้ทำการช่วยเหลือให้ชินจิโร่กลับบ้าน และพวกเราก็ดีใจเช่นกันที่จะได้ทำและเสนอสิ่งนั้นให้คุณ นายมาประชุมด้วยล่ะเจ้าหนูครับผม <laughs> นั่นคือโมโรโบชิ ว้าว ดูเหมือนเป็นเทสึยะอีกคนเลยนะ เทสึยะก็คือคนขับเกรทมาชินก้านะครับ นายพูดได้ถูกต้องเลยเจ้าความเย็นชาแบบนั้น มันเหมือนกันเหลือเกิน นั่นก็อธิบายได้ว่าทำไมชินจิโร่ถึงบอกว่าเสียงของเทสึยะทำให้เขาปวดหัว <laughs> โอเค ก็ณโรงเก็บหุ่นที่สองของ เดสเฟเจอร์ นะครับ คุณโมโรโบชิ คุณแน่ใจนะครับว่าจะโชว์ใบหน้าของคุณช้าไปหน่อยแล้วไอ้หนูเอ้ย แล้วก็เราไม่ควรที่จะสวมหน้ากากตอนประชุม ถูกไหมล่ะ อย่างเป็นทางการนะครับ ผมยินดีที่ได้พบคุณครับ คุณโมโรโบชิ ฉันเข้าใจ ว่าเจ้าสัตว์ประหลาดเหล่านั้นกำลังตามล่านายในต่างโลก ขอโทษที่มาสายนะคะ คุณโมโรโบชิ ฉันเป็น ฉันคือผู้การมิสึบะค่ะ ไม่ต้องกังวลครับ ผมแค่อยากให้ข้อมูลคุณ ผมชื่อแดนโมโรโบชิ และนั่นคือทั้งหมดที่ผมจะให้คุณได้โห อย่างน้อยเลย ทุกอย่างนอกเหนือจากนั้นรวมถึงสังกัดของผมปิดเป็นความลับครับ และผมหวังว่าคุณสามารถจัดการกับอะไรก็ตามที่ชินจิโร่ฮายาตะบอกคุณไปแล้ว น่าจะหมายถึงความลับนะครับ ไม่ให้แพร่งพรายอะไรเงี้ย <laughs> นั่นก็ดีแล้วค่ะ เราเคารพความเป็นส่วนตัวของใครก็ตามที่พลัดหลงมา ยินดีครับ ขอบคุณมากๆ หน้าแม่งนิ่งมากเลยนะครับ โมโรโบชิ เพื่อแลกกับความช่วยเหลือที่จะส่งพวกเรากลับสู่โลก ผมจะขอเข้าร่วมดำเนินงานกับคุณตามเงื่อนไขเดียวกับที่เขาตกลงครับ ขอบคุณมากๆค่ะ โมโรโบชิ ยินดีมากๆเลยที่ได้มีคุณเข้ามาร่วมทีม เขาจัดการเรื่องพวกนี้ได้อย่างราบรื่น เขาเป็นผู้ใหญ่จริงๆ แน่นอนสิไอ้หนู <laughs> ได้ยินอีกแล้ววะ ฉันเชื่อว่าผู้การมิสุบะไว้ใจได้อย่างยิ่งยวด และฉันจะมองข้ามการที่นายได้เผยแพร่ความลับในส่วนสำคัญตามความจำเป็นในสถานการณ์ฉุกเฉินนี้ ขอบคุณครับ ยินดีที่นายรอดตายนะ ชินจิโร่ <laughs> เพราะงั้นผมเป็นหนี้คุณและต้องขอบคุณแทนเขาด้วยครับ มันคือของขวัญล้ำค่าเลยครับอุลตร้าแมนได้ช่วยเหลือพวกเรามากมาย ชินจิโร่อาจจะดูเหมือนขี้กลัวแต่เขาก็เป็นคนดีมากๆนะครับ เอาละเจ้าหนู เป้าหมายแรกของพวกเราก็คือการกลับไปที่โลกของเรา แน่นอนครับ แน่นอนครับ นายต้องทำตามฉันจนกระทั่งเราสามารถทำมันได้ รับทราบครับ ฉันได้เตรียมโปรแกรมการฝึกไปแล้ว นายก็จะต้องทำตามมัน <laughs> นายจะได้หยุดพักเมื่อนายตายเท่านั้น <laughs> และถ้านายไม่ฝึกฝนมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆวัน ไม่ไม่ครับ ผมทำได้ครับ ผมจะทำครับ ฉันพนันได้เลยว่าชินจิโร่อยากให้มีแค่สัตว์ประหลาดเท่านั้นที่ออกมาจาก ดี บี ดี <laughs> ไม่อยากให้โมโรโบชิออกมานะครับ โอเค Mission S นะครับ มิสริน in Miss Bomb นะครับ มาดู custom bonus ของ Seven นะครับ ก็โอเค Seven นี้เขาจะเด่นเรื่อง Critical อยู่แล้วนะครับ เพิ่ม Attack Power ไปก็ถือว่าดีงาม มาต่อกันอีกหนึ่ง mission ของทีมงานอุลตร้าแมนนะครับ An Ace for All Season นี่คือตารางการฝึกฝนของนายพรุ่งนี้ มีคำถามอะไรอีกไหม ไม่ครับ ให้แน่ใจว่านายกินดีอยู่ดี การฝึกฝนจะไร้ประโยชน์ถ้านายสลบไประหว่างทาง กินดีอยู่ดี <laughs> เขากังวลจริงๆหรือกับความเป็นอยู่ของพวกเราเนี่ย ตรงๆเลยนะ ไอ้เจ้าตารางนี้เนี่ย มันทำให้ผมไม่อยากกินอาหารอะไรทั้งสิ้น เมวี่บอกว่าการฝึกฝนของโมโรโบชิเนี่ย สมบูรณ์แบบเลยล่ะใช่ไหมอืม พอกันทั้งคู่ โอเค ก็มีมาบ่นๆเรื่องแผนการฝึกฝนนะครับ แต่สุดท้ายชินจิโร่ก็บอกว่าเนี่ยผมต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้น นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงไปเรียวมะก็ชมเนี่ยเออทีแรกฉันก็คิดว่าแกเนี่ยเป็นแค่เด็กขี้แยคนหนึ่ง ตอนนี้ฉันเริ่มเห็นแล้วว่าโมโรโบชิเห็นอะไรในตัวนาย <laughs> มันไม่ทำให้ผมเขินหรอกนะ แล้วก็พูดถึง partner อีกคนนะครับ อุลตร้าแมนคนที่สามงั้นเหรอ ใช่ครับ เขาผมแล้วก็คุณโมโรโบชิกำลังต่อสู้กับเจ้าพวกอาวุธชีวภาพจนกระทั่งพวกเราพลัดหลงมานี่แหละครับ คนที่สามในโลกนี้งั้นเหรอ อ่า ผมก็ไม่แน่ใจครับ ผมเลยขอให้คุณกัปตันมิซึบะช่วยดูให้แต่เรายังไม่ได้ยินอะไรเลย เขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ก็ได้ครับ โอ้ นายทำให้ฉันตื่นเต้นมากเลยนะ ที่จะได้เจออุลตร้าแมนคนที่สามเนี่ย เอส บัตอัคคี คนละเรื่อง มีการต่อสู้กันของกองกำลัง mobile suit ค่ะ ทีมอื่นๆให้เขาจัดการกันเอง เรามีเป้าหมายของเรา แต่ละกองกำลังมันเล็กมากเลยครับ แต่ว่าพวกมันสามารถครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ได้ พวกเราต้องการพลังทั้งหมดของ เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ เพื่อเข้าควบคุมพื้นที่ตรงนี้ ไปทำให้งานของเราเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วกันเถอะ เพราะงั้นเราต้องไปช่วยเหลือพันธมิตรของเรา นี่เป็นโอกาสของนายนะ เจ้าหนู แสดงให้ฉันดูซิว่านายไม่ได้สูญเสียเวลาไปกับการฝึกฝน ผมจะทำให้เต็มที่ครับ อย่างแน่นอน โอเค Victory Condition นะครับ This is our enemy ฉันฝึกมาเพื่อสิ่งนี้ นั่นคือจิตวิญญาณเจ้าเด็กน้อย นายอาจจะคิดถึงแค่วันหยุดของนาย แต่อย่างน้อยนายก็ได้พยายาม ตราบใดที่คุณยังไม่ลืมข้อตกลงของเรา บทเรียนที่หนึ่งอย่าเพิ่งนับไก่ของนาย ก่อนที่พวกมันจะฟักออกมา แต่นี่ศัตรูไม่ค่อยเยอะนัก จากกลยุทธ์แล้วส่วนใหญ่พวกนั้นจะมีแผนชดเชยสำหรับการมีกองกำลังที่น้อยกว่า อย่าคิดว่าการต่อสู้ครั้งนี้จะจบลง จนกว่ามันจะจบลง ศัตรูโดนกำจัดหมดแล้วค่ะ จบไปอีกหนึ่งคลัสเตอร์นะ กลับมาที่ยานแล้วก็เติมพลังงานกัน บ้าจริง ยังนับหนึ่งไม่ถึงสิบเลยนะ จบแล้วเหรอ ไม่ อย่าชะล่าใจไป การต่อสู้ยังไม่จบ The Quester ทำไมกองกำลังพวกนั้นถึงมาอยู่ที่นี่ อืม เดสเตเจอร์โดนยิง เกิดอะไรขึ้น คุณมิสบะคะ มีผู้บุกรุกที่โรงจอดหุ่นที่หนึ่งค่ะ เป็นกองกำลังแบบไหน พวก เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ ที่เคลมว่าตัวเองเป็นฮีโร่ของโลกงั้นเหรอ ไปที่สะพานเรือ ถ้าเราจับผู้บัญชาการของมันได้ พวกมันก็จะเป็นอัมพาต ดูเหมือนเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แล้วเราต้องทำอะไรล่ะ บ้าจริง มันโจมตีพวกเราตอนที่ทหารของเราไม่อยู่ เคียวพูดถูก ใครที่คิดว่าสามารถควบคุมสถานการณ์นี้ได้ ตามผมมา ยียวนเป็นผู้นำดีนะครับ ยูตะออกไปสู้ ฉันก็ไม่สามารถอยู่ตรงนี้ได้ ว้าว อุซุมิ นายจริงจังใช่ไหม พวกนั้นเขามีปืนนะ ฉันรู้ ฉันรู้ แต่ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง โอ้โห มันค่อนข้างแย่นะ นี่ใครนะ แสดงตัวมาซะ นั่นมัน power suit นี่ครับ ใช่แล้ว แต่สายไปแล้วล่ะ ได้ยังไง พวกเราเสร็จมาแล้วครับ คุณคือ พวกนายปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องห่วง ฉันจัดการพวกมันทุกคนบนเรือแล้ว ฉันคือเอส ฉันอยู่ในทีมอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนคนที่สาม เอ๊ะ เดสเตรเจอร์ กลับมาขึ้นบินได้แล้วเหรอ มาเร็ว พวกเราต้องไปดูแลพวกเขา นี่ ไม่ต้องหรอกครับ มันเรียบร้อยแล้ว โฮคุโตะ นั่นนายเหรอ โฮคุโตะ ดีใจที่ได้พบคุณนะครับ หัวหน้า ดีบ้าเหรอ แกไปอยู่ไหนมาฟะ ค่อยคุยกันเถอะครับ พวกเรามีแขกมาเยือน นายรู้จักศัตรูพวกนี้เหรอ เจ้าหนู โอ้ว้าว คุณโมโรโบชิ ไปไงมาไงครับเนี่ย แค่ตอบคำถาม เอ่อ ได้ครับ นี่เป็นคำตอบ ผมเคยเห็นพวกเขามาก่อน แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร พวกมัน พวกเขาสะกดรอยตามผมมาตลอดเลยครับ นั่นคืออุลตร้าแมนคนที่สามเหรอ โฮคุโตะเซจิ ใช่ไหม ผู้ที่สวมใส่ เอส สูท ตอนนี้อุลตร้าทริโอได้กลับมารวมกันอีกครั้ง พวกเราจะไล่เตะตูดพวกแกเอง เอางั้นเลยนะ <laughs> เอาสิครับ ทำไมล่ะ คุณมีผมแล้วนะ ใช่ไหม โอ้โห boost ด้วย ผมคือ S ของทีมอุลตร้าแมน พวกคุณจะได้เห็นว่าทำไมเขาเรียกผมแบบนี้ นี่ ขี้โม้ซะด้วย โอเค Defeat all enemy เป็นสีฟ้าแล้วนะครับ S สูตรนะครับ ก็ทรงเดียวกันกับอุลตร้าแมนทั้งอีกสองตัวนะครับ เลือดน้อย หลบ หลบหลีกดี ป้องกันน้อยนะครับ ไซส์ หนึ่ง S move หก move ได้หกนะครับ ก็เยอะกว่า เซเว่นช่องหนึ่ง ท่ามีสามท่าเช่นเคยนะครับ S สูตร Vertical Guillotine
よくわからないけど、とりあえず攻撃。決めた。お前は真っ二つの刑だ。
อืม เท่อยู่ S สูตร Vertical Guillotine Long Range ไม่อยากเชื่อเลย พวกเขาจะได้สู้กับทีม เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ มาโดยตลอด อุลตร้าแมนรู้ว่าต้องทำอะไร ไม่ว่าจะในโลกไหน ฉันมาที่นี่เพื่อเป็นฮีโร่
さあ、仕事といきますか。エネルギー展開。いっけ！
S สูตร Beam Cannon
相手だってこっちの小ささには慣れてないはず。切り札っていうのはさ、最後まで取っておくから切り札なんだよ。
ศัตรูทั้งหมดถูกกำจัดแล้วค่ะ เฉียดไปเหมือนกันนะครับ ชีวิตพวกเราเป็นหนี้เอสนะเนี่ย โอ้โห ไม่เลยครับ เป็นเรื่องที่อุลตร้าแมนต้องทำอยู่แล้ว อะไรวะ มาก็ช้า ยังมาแย่งซีนกันอีกเหรอ ฮ่าฮ่า คุณก็รู้นี่ว่าเอสคืออะไร ถูกไหม มันเป็นการ์ดที่ไว้จัดการสลาฟไงล่ะณโรงจอดหุ่นที่หนึ่ง ซีเรียสนะเว้ย โฮคุโตะ นายไปไหนมา ฉันโคตรเครียดเลย เอาน่า ผมก็อยู่นี่แล้วไงครับ พี่น้องได้กลับมาร่วมกันแล้ว พี่น้องเหรอ ไม่เคยรู้เลยนะว่านายมีน้องชายเนี่ย ชินจิโร่ ฉันไม่มี ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาพูดแบบนั้น นี่พวกเราคืออุลตร้าแมนนะครับ เป็นพี่น้องที่สาบานว่าจะร่วมมือกันต่อสู้กับเหล่าร้ายไง ถ้านายเป็นน้องคนเล็กนะ ตามหลักเหตุผลนั้น ชีวิตของนายก็ขึ้นอยู่กับฉัน <laughs> ฉันจะดูแลนายและจัดการวินัยของนายเอง เอออย่า ผมขอโทษ อ่ะผมยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลยครับ ผมชื่อเซจิโฮคุโตะ ผมเป็นอุลตร้าแมน codename คือ เอส ครับ แล้วก็ผมหวังว่าจะได้ร่วมงานกับ เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ ขอเข้าเองเลยไม่ต้อง recruit ว้าว ผมดีใจมากที่ได้มีคุณ พูดเหมือนตอนได้เซเว่นเข้าทีมเลย ขอบคุณมากเจ้าหนู พวกนาย save ชีวิตพวกเราไว้ในวันนี้ มันเป็นแค่งานของผมครับ ผมรู้ดีมันคือหน้าที่ของอุลตร้าแมน เขาก็แค่อยากโชว์เลยนะ โอ้หัวหน้า พวกคุณใน เอส อาร์ ดับเบิลยู สามสิบ ก็ต่อสู้เพื่อสันติภาพและอิสรภาพใช่ไหมล่ะครับ อ้าว ก็ใช่อยู่ ก็นั่นไงล่ะ ผมถึงได้มาอยู่ที่นี่ไง ผมอาจจะมาจากอีกโลกหนึ่ง แต่ว่าผมก็อยู่เฉยไม่ได้หรอก ถ้ามีคนบริสุทธิ์ต้องทนทุกข์ทรมานนะโอ้โหคุโตะ ว้าว เขาเป็นอุลตร้าแมนที่แท้จริงเลยล่ะ เราก็ไม่ปฏิเสธคนดีแล้วนะ ยินดีต้อนรับสู่เรือโฮคุโตะ ขอบคุณครับทุกคน ดีใจจริงเลยเกมสุดท้ายก็ถูกเซเว่นบังคับให้ training เหมือนกันนะครับ โดนทั้งอุลตร้าแมนโดนทั้งเอสเลย มาดู custom bonus ของ เอส นะครับ บวก สี่ร้อย Attack Power ของ Beam Cannon ท่าสุดท้ายนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ สอง mission ต่อเนื่องนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับอุลตร้าแมนก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไป ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ